ตัวนี้ครับ เราตั้งไว้ที่ 5,100 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสกิลคร่าวๆไม่ได้กำหนดปริมาตรน้ำนะครับ เป็นแค่ตัวเลขคร่าวๆ ตัวนี้เราตั้งได้ 3 step ก็คือจ่ายไปที่ 4,500 เนี่ย ความเร็ว speed เนี่ยอยู่ที่ 2,500 รอบ step ที่ 2 คือจ่ายอีก 450 ความเร็วที่ 2,000 รอบ step สุดท้ายคือ step ที่ 3 จ่ายอีก 150 ความเร็วอยู่ที่ 500 รอบ ก็คือ 5,100 ตัวนี้ 3 ตัวนี้ต้องรวมกันให้ได้ 5,100 ก็จะเป็น step ที่จ่ายออกมา
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ได้ครับ
ดู step จังหวะแรกจะจ่ายแรง จ่ายแรงเห็นไหมครับ แล้วจะค่อยๆเบา ค่อยๆเบา แล้วก็เบา